เดี๋ยวก็ไปทั้งอำเภอ เฮ้ยที่นี่เย็นดีว่ะวะ เราก็อยู่นี่เถอะ
เด็กขึ้นรถมาเลยเนี่ยเอารถออกไปแล้ว
ใหม่ตรงไหนอะไอ้ที่พิมพ์ผ้า
มันอันตรายตอนนี้ไม่ไม่กล้าให้พวกบ้านที่
แมงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันจะโดนคนด้วย
น่าจะเป็นแมง
นี่ยังมีกลิ่นหน่อยๆนะกลิ่นยานี่มันเข้าไปในเตียงป่ะ
ส่วนมากเรียกแมงปีกแข็ง
ข้างบนบ้านก็มีนะพี่คุณ
ขึ้นไปดูบนบ้าน
บ้าน
ตายหมดยัง
จะอยู่กันกี่คน
ตายเกลี้ยง
มันกินอะไร
มันอยู่กันห้าหกคนเต็กเลยละ
ชอบกินไม้กลางคืน
อ๋อนี่ไม้อะไรอะปอ
ไม้ตาล
ไม่ตาย
ต้นตาลต้นมะ
ไฟฟ้ายังไม่มีใช้
เนี่ยมานอนข้างล่างอ่ะ
นี่
มาใช้
เดี๋ยวข้างบนให้ไปดู
อ๋อแต่ที่
ครับ
ข้างบนพาไปดูหน่อยเนี่ย
ครับครับ
อืม
ไอ้ตัวตาล
บนบ้านก็มีนะคะ
ไอ้ตัวตาลมันมันแข็งนะนี่มันมะพร้าวอ่ะ
แข็งแข็งมันมันตาลไส้มันไง
บน บนบ้าน
อ๋อ มันต้นตาลต้องแข็ง
เนี่ย
ครับ
กลางคืนเยอะมาก
พี่นั่นน่ะอย่างโน้นกับพี่นั่นแข็ง
เขาบอกว่าเกาะข้างฝาเลย
มุมนี้เยอะครับ ตรงนี้เยอะ
บ้านในกอกนี่ เต็มเลย
ก็เต็มเลยนะ
อ่า
เนี่ยข้างฝาเนี่ย
เดี๋ยวได้ยกมานี่หน่อย
เต็มเลยเนี่ย ข้างฝา
โอ้โห
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยโอ้โหมา ไอ้ไอ้นั่นไอ้เพี้ยแมงอีดำอีกอย่างนะแมงทุกตัวคล้ายกันนี่แหละแต่ตัวมันเลื่อม
ฮะ
ดำมันเลื่อม
อบตเขาทรายเขามี
อันนี้จาง
ตัวแบบนี้
อย่างนี้เลย
มันมาเรื่อยแหละเราไม่รู้มันมาจากไหน
ข้างบนน่ะเหรอ
อันนี้หรือว่ามันมาออกลูกออกเต้ากันอยู่นะมันมาจับก้อนจับกลุ่ม
ไหนไหนไหนไปแล้วไปแล้วน้ำมันนั่น
เป็นอย่างนี้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่มีปัญหา
ร้อนจัด
โอ้มันร้อนนะ
เดี๋ยวน้ำมันออกเยอะ
มันมัน
เฮ้ยเอ็งจะไปหยดบนบ้าน
ความร้อนปีมาแล้วเนี่ย
ฮะ
เป็นปีมาแล้วผมฉีดยาไปตั้งสามสี่รุ่นแล้วเนี่ยมันเลยก็มันก็ไม่หมดสักทีเลยไปถึงไปแจ้งเนี่ย
รู้ไหมเป็นแมลงอะไร
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแมลงอะไร
อืม
เคยเห็นบางทีนะเคยขุดขี้ดินนะบางทีมันเป็นก้อนๆมันคล้ายๆแต่ตัวนี้แต่มันนึกไม่ออก
อืม
มันอยู่เป็นก้อนๆอย่างกะลางปิงนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ
แล้วเอาให้ไก่กินไหมไก่อะ
ไก่ไม่กินนะ
ไก่ก็ไม่กิน
ครับไก่ก็ไม่กินมันเหม็นนะถ้า
เหรอแล้ว
มันแข็ง
แล้วโดนเนื้อโดนตัวคันไหม
ไม่คันนะมันก็ไม่กัด มันจะตายไปทั่วอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็รำคาญกลัวเข้าหู
กลัวหลับไปอะไรไปเข้าไปในหู
แล้วบ้านลุงมีไฟฟ้าป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่
มีแต่ไฟพระอาทิตย์ก็
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์อ่ะแล้วมันมาจากไหนอ่ะ
เสีย ก็ไม่รู้มันมาจากไหนครับ
แถวละแวกย่านนี้มีกันไหม
ไม่มีอ่ะ
มีบ้านเราบ้านเดียว
มีบ้านเดียวนะครับ
ก็ไม่ได้
บ้านลุงนี่ปลูกด้วยไม้เนื้ออะไรฮะเนี่ย
เพราะ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์มันเป็นของ
โอ้โหสารพัดไม้ครับไม้เนื้อแข็ง
กรมพลังงานมันไม่ได้มอบ
แล้วมันมากินไม้เหรอ
มันมันมาเกาะคล้ายๆว่ามันก็ต้องอาศัยกินด้วยนะไอ้พวกเนี้ยนะ
มอบให้อบต เราก็เลยซ่อมไม่ได้ มันไม่ได้ทรัพย์
อืม
มันคงจะหอมเนื้อไม้หรืออย่างไง
ของเรา เราก็อืมค่ะมันไม่ได้
ที่มัน
อย่างแล้วมัน
โอนแล้วก็ไป
เกาะมากอะเกาะ
จะเกี่ยวกับ
ติดต่อ
ไม้อะไร
มาค่ะ
มันอ่ะมันเหมือนไม่ใช่ตัวเสามันเหมือน
ฮะ ไม้เต็งและไม้แดงแล้วก็พวกไม้ดู
ซื้อแล้วแค่เนี้ย มันติดต่อมันไม่ได้
มันมีทางนั้นเลยนะ
ก็มีพระที่ต้องจำเนี่ย
กินแล้วทำให้ไม้ผุไหม
มันก็แบบว่ามันก็กินแล้วมันก็ยุบแต่มันไม่กินลามไปไกลหรอกนะมันกินแบบว่าตรงที่มันเกาะเป็นก้อนๆนะ
แล้วก็ที่หินเข้ามา ไม่มีเสาเลย
เสา
ตอนนี้มันก็เจาะไม้
ตังค์ซื้อเสานี่แหละ
ไม่ใช่ไม้ตาลเหรอ
ไม้ตาลก็มีปนด้วยครับ
เดือดร้อนไหมพอแมงมาเยอะเงี้ยทำไง
โอ้โหทำไงผมก็หนีลงมานอนกันข้างล่างเนี่ยนอนบนนอนไม่ได้ครับ
โอ้เนี่ยนะ
อ๋อเลยมาปลูกเพิงอยู่งี้
เลยมาปลูกเพิงอาศัยไว้อย่างงี้ครับ
อืม
ฉีดยามันก็ตายไปทีเดี๋ยวมันก็กลับมายังเก่าอีกมีเยอะ